นี้นี่เหลือเชื่อไหมคะ พี่จะเร่งไปไหนอ่ะ พี่จะเร่งเจ็ดสิบพี่เดี๋ยวก่อนสามีหนูเนี่ยถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขายาก
อ๋อเป็นเพื่อนรักผมเองนะครับอยู่ข้างบนนู่นครับ
ถูกเขาจะเขาจะยังไม่ถึงเจ็ดสิบแปดเลยแล้วพี่แก่ก็ปีหนึ่ง
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วถึงแล้วครับ
ยังไม่ถึงคุณกำพร
ถ้าเขาอยู่ก็เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ
ไม่ถึงสิงหาเขาถึงจะเจ็ดสิบแปด
อ๋อครับครับ
พี่นะแก่ก็ปีหนึ่งพี่อย่าเร่งไป อย่ารีบอย่ารีบโถ เขามีแต่บอกให้อ่อนลงอ่อนลง
ไม่แล้วเดี๋ยวถามอีกนิดนึงนะคุณแดง
ค่ะ
คืนนี้จะลากผมเข้าไปใน ใน
งานกาชาด
งานกาชาดเลยนะครับ ผมเนี่ยขาหักที่เมืองนอกไป
เชื่อไหมคะดิฉันไม่ชวนเลยปีนี้ดิฉันทำเงียบเฉยจนกระทั่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายไม่ชวนเลยสงสารจะต้องเดิน
ไทเทเนียม
ก็ไปรับมาบ้านอยู่ซอยเดียวกันนะบ้านบ้านบ้านเราเนี่ยนะคะคุณอดิเรกดิฉันคุณสวลีคุณธงชัยอยู่เรียงกันไปเลยก็ไปรับมาก็พูดถึงงานกาชาดนี่อยากจะเข้าไปงานไม่พี่ไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องไป พี่ไปช่วยเขาทุกปีพี่ไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องไปนี่นะคะดิฉันบอกให้พี่ไม่ต้องไปแล้วมาฟ้องมาฟ้องว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไปงานกาชาดจริงๆแล้วอยากให้เข้าค่ะเพราะว่าจริงๆเสียงเนี่ยเสียงดูสิคะว่าไม่มีใครเหมือนดิฉันต้องบอกว่าไม่มีใครเหมือนเสียงเหมือนเมื่ออายุ ยี่สิบสามสิบอะไรอย่างนั้นนะนะคะแต่เสียงเนี่ย
ออนปากนะครับ
คะ
ออนปากครับ
ขอหมด พี่ออสตอนนี้สุขภาพไม่ดีนะคะทำท่าว่าจะต้อง ฟอกเลือดเร็วๆนี้แต่แกก็ยื้อของแกไว้ก็เลยเป็นคนขี้หนาวนะคะแล้วก็ถ้าไปอยู่เย็นมากๆเนี่ยขาข้างขวาหรือข้างซ้ายนะพี่
ซ้ายข้างซ้ายครับข้างซ้าย
ข้างซ้ายขาหักตอนอยู่อเมริกาแล้วเวลาเย็นมากๆเนี่ยมันจะเย็นข้างในเลยเพราะฉะนั้นสุขภาพพี่ออสไม่ดีแต่ใครบอกว่าให้ไปที่ไหนจะไปทุกงานนะคะงานกาชาดไม่ได้เชิญก็จะไปนะคะ
ผมก็ล้มไปที
ตอนนี้ดิฉันจะขอเชิญให้พบกับแขกอีกท่านหนึ่งดิฉันก็ไม่ทราบว่าท่านนี้